อ๋ออ๋อเพิ่มไปก่อนบัดนี้
อ่าเรากำลัง
หยู หยูโง่บัดนี้หยูโง่ดูลูกหยูโง่ดูลูกเฮ้ยมันละลุดเด้อพัดมันละลุดเด้อ
อย่าดึงอย่า อย่าดึง อย่าดึงแรงมาก
มันละลุดเด้อลูก
ผมมาเจอ
อ่า
ฮะ
กำลังจะให้เขากินนมนะครับ
กินที่บ่นมนี่ลูก
ไม่รู้ว่าจะให้ยังไง
กินนมอยู่บ่ลูก
ให้เขากินนม
อ่ะเย็บ เย็บไว้ดียายละลงน้อยเลยมามามา
อ่าเพราะว่าอ้อ หลุด หลุด หลุด
มากินนมลูกกินนมมานี่กินอยู่บ่ลูกเคบเคบมึงดู
ยังยังเอาไว้จะน้อยดึง
กินอยู่บ่ลูก พ่อพ่อก่อนให้มันดมกินอยู่บ่นี่ กินอยู่บ่โอ้ยอยากกินนมเด้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนมมาเว้ยนมมาแล้วอีเย้
อ่า
เย้
กินกระมังได้ให้ง่ายแล้ว
กินไหม กินไหม
เออดมอยู่ดมอยู่เฮ้ย เฮ้ยดมเบิ้งดมเบิ้ง
อ่า เพราะว่าแม่เขาเพิ่งเสียชีวิตเมื่อวานนี้นะครับเรา
ดมเบิ้งมันหยังอันนี้ มันหยังอันนี้เอ๊ะ
อ่า เราก็ต้องให้เขากินนมนะครับ
เอ๊ะวาย
กินไหม กินไหม ไม่กิน
คิดว่า
เดี๋ยวจะกินดมก่อนดมก่อน
ต้อง
ดมก่อนโอ้เป็นแฉบเลยแฉบได้ดีเว้ย
ตะพอ
แฉบได้ดี ยายละล้มก่อนเด้อ
อ่า
เอายับเข้าไปอีก
พยายามที่จะให้เขากินนม
ยาดอก มันยานอยู่
หาวิธียังไงจะให้เขากินนมได้
กินอยู่บ่ลูก โอ้โง่ไปกินนม
ยับ
โง่มันไม่เยอะกินนมเด้อ หูล่ะหูล่ะ โง่ไม่เยอะกินนมเด้อเอามาใส่ผมดูนมนะ
เชื่อเข้าไปอีกว่ามันนั่น
กะยามันดอก
บ่คนละสุกเข้าไปอีก
กะยามันดอกแน่นมันละฟืด นะกะยามันดอกมันยังละเข้าเองมันพักอิสระ
เนี่ยเขามันพุดไป
เอามา
มัดแล้วบ่มัดแล้วบ่ซนมัน
มาเย็บไว้ยังละล้มนี่
อืม
กินอยังว่านมหีจ้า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 อาจารย์จิงโจ้มันดูก็ได้อยู่ในไหนมันกินมันดูลูก พวกกินแล้วล่ะ
บ่ผู้เสือก็
เออป้าเย็บอยู่ป้าเย็บไป
มามาอ่ะปะลูกอ่ะอ่ะอ่ะ
อาป้าอาป้า อาป้าเด้อบ่ดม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 เออดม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 จะกินพวกจะกินคนจะกินนมเด้ คนจะกินนมเด้
ครบมือครบมือ
คนคนมานม
เออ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 
คนจะกิน
อ่า
อ่ะดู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 
นมเด้ กินนมกินนมกินนมลูกกินนมดูกินนมลูกกินนมดูลูก
อืมอืม อืม
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆยายเครือ
คนจะกินนมเด
ค่อยๆค่อย
ย้อนลงย้อนลง
้กินละกินละอ่ะกินละกินละ
เด้มันกินอยู่หันเด้น่ะ
ๆทีละน้อยๆ
กินละลูกกินละ
ทีละน้อยๆให้กินทีละน้อยๆ
เออกินละกินละกินละ อ่ะอ่ะอ่ะคุณจักกันละ
เนื้อเสือถึง
กินโลดลูก มันจะกินนมอยู
ด้อยล่งให้มันหายใจนั่นจะพักนกซะก่อน เออ
มากินก่อนเลยลูก
กินไหมกินไหม
กินอยู่กินอยู่
เอา
กินอยู่ดอก เขาเขารู้แล้วว่ามันเป็นนมมันไม่ได้เป็นอะไร
มันจะกลืนอยู่บ่
เดี๋ยวละ
อ่าวิธี <laughs> วิธีการ
ปล่อยมันปล่อยมัน
โอ้โห บังคับให้กินเนี่ย
มันไม่รู้
ถ้าไม่บังคับ ถ้าไม่บังคับให้กินนี่เขาจะไม่กินนะเนี่ย
เขาไม่รู้เขาไม่รู้
ใช้สามคนสี่คนเลยอ่ะ
ต้องมายายมาจับเอง
อ่า อ่า พยายามลูบ
เบิ่งไป
ลูบหลังมันไว้ ลูบหลัง ลูบแข้ง
เสือ
ลูบขามันไว้
มันโตแล้วล่ะที่หลังไม่ต้องกินแล้วไอ้ตัวนี้
เอาเสือเอาแนนีบเสือแนนีบเสือมันเออ
อย่าวุ่นวายเด้อ เพื่อไม่กินไม่ต้องกินเด้อบัดนี้จมได้ ต้มได้บัดนี้ฮะมันใหญ่แล้วเนาะโอ้มันใหญ่แล้วไปมันกินนมมันหยังมันใหญ่แล้วนี่เออโง่ใหญ่
กินไหมกินไหม
<laughs> ไม่กินโง่ใหญ่บ่แม่นโง่น้อยโอ้ยมันว่ามันเป็นโง่ใหญ่
อืม
เดมดูด
เลยนี่ ฮะ
ดูด
ดูแล้วเหรอ
ดูดแล้ว
เออนั่นนะให้มันคุ้น
มันเป็นโง่ใหญ
นั่นนะทัดทำถูกแล้วอย่างนั้น่น่ะ ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ดีแล้วดีแล้ว
เย็บไว้ได้นี่เชิกนี่ก็บ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเขากินพอเขากินเขาติดใจเขาก็จะวิ่งมากินเอง
ยกขามันยกคอมันขึ้นเออยกขา
อืมอืมอืม
ดูดดูดดูด
กินอยู่บ่ลูกเคยกินแต่นมแม่หมิงหมิง
แซ่บบ่แซ่บกระดิ่งหู
หมิงหมิงอยากกินไหมลูกหมิงหมิงมันตื่นเต้นมากเลยพ่อดูหน้าตามัน เฮ้ย เฮ้ย
แซ่บบ่
เฮ้ย
ได้กินอยู่บ่ลงหอดอยู่บ่ลงหอดไปเนาะ มันหูจัก
เฮ้ย เฮ้ยเป็นยังเดี๋ยวนี้
กินนม
เอาโน้ยจักโน้ยนี่ก็จิแลนอากินอยู่ดอกนี่
อ่ะกินเอ๊ะอ่ะ
ผู้อันเย็บไว้ได้ที่เซิร์ฟคนกัน
อ่ะกินเอ๊ะอ่ะลูกอ่ะอ่ะ อ่ะ
งานจะนอนเด้
กิน
บีบทางนอกมันทีมันอาปากเออมันคอยมัน
กินโลดลูกกินโลด
กินโลดกินโลดลูกกินโลด ป้อนวัวนมอ่าป้อนนมวัวนะครับอ่าอ่าอีลาอีลา
ลูก อีหลา
อีลา
อีหลาไม่รู้เรื่อง
วัววัวน้อยเนี่ยวัวน้อยมีฝูงเนี่ย
น้อยอะไรมันงัวโตแล้วมันไม่อยากกินแล้ว
จักเดินแล้วเนี่ย
หลายเดือนแล้ว
หลายเดือน
มันอยากจะบอกว่ามันไม่อยากกิน
มันเพื่อกินยาเก่งเลย
ไปกุมให้มันกินมันก็ไม่อยากกิน
มันกินยาเก่งเลย
เออลูกเออมันใหญ่ละดิมันเอาตัวรอดได้แล้วล่ะ มาเยอะกินก็เยอะกินบอกลูกบอก เออ พ่อแล้วเหรอมะเอาเสร็จใส่สำอางเลยเธอ
เฮ้ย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 
คาบบ่ยาเธอ
ข้าว
ไม้เอาท่อแล้วเผลอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมันดึงมันคาบมันกัดไว้
มันมันยับอะมัน
อ่านพ่อแล้ว
เทศนี่มันยังเราไม่กินหรอกฮะ ยาโห
ป้อยอยู่บ่อยู่คอน
ยาหูมันดอก
นะ
ปล่อยมันโลด
บ่อยู่คอมันเสือป้อยอยู่บ่
เดี๋ยว
ปล่อยโลดมันเอาไงอยู่
นะกินอยู่บ่ลูก
พอกับเจ้านั่นล่ะ
เอาว่างพวกลมปงลมดินมึงดูถามมันสิกลมอยู่บ่
อ่า
กินโลดลูกเอา โอ้ ชูทัดบ่เดี๋ยวนี้ชูทัดโอ้ ชูทัดชูทัดโอ้ชูทัด
<laughs> เอาโอเค
แกย่าดอกมาว่างไว้โลด
โอเคเอาไว้แค่นี้นะครับเพราะว่า
ยาหูมันดอก
นี่
ป้อนป้อนนมวัวเนี่ยมันยากเพราะว่า
มันชูทัดแล้ว มันใหญ่ละ
มันไม่เคยนะครับมันไม่เคย
บ่กินดอกบ่
วัวถ้ามันไม่เคยนี่มันก็จะไม่นั่นแต่เมื่อก่อนเนี่ยนะ
เคยกินแต่นมแม่ แต่แบบนี้ มาวางไว้ที่โลดยายาหูมัน
เมื่อก่อนเนี่ย คุณตาพอมานั่งปุ๊บนี่ถือขวดนมมานี่เขาจะรู้เลยว่าเขาจะได้กินนมเอาวะแค่นี้
ยาหูโง่ มันยังเราบ่กินตัวอื่นก็บ่ ยาเขาเราโง่พูดถึง
ปล่อยไปเลยบอ
นะครับสวัสดีครับ
แน่
ไว้